เลีอยวดีไหนเนาะปั่นได้หมูเนีคือคือางนี้หุ่มต้องันั่น่คือทำยาอิ่มเลยเนี่ยเมื่อกี้ยากเข้ายากเขาดองเมื่อกี้ชิมคำหนึง นะซิมคำนึงงจะว่าไปจักเครื่องจักเครื่องเราล้างถ้วยแล้อิ่มอิ่มในตัวจะจะจะบุกกินอะไรก็แต่นีจะต้นวยลูกมาแล้วกิ่นโอ้ตอนชวยอยู่เอ่านจะส่งทารส่งทาไปล่ะบ่งมาบ่บัตัวดีน้ำเพ ปับนตั<_<_<_<_<_<_<_<_ีแต่เธอะไปจ้องมองมองโม่หองนะสี<_<_่คนนี่ยไปปับไปปับยังมาเพราะมันมันโเหียนมันกานนำกันน่เหยนเต้พูน่ะก็ยังยังจื้อกันอยู่อันอันั็ยังน้อยๆก็ยังจื้อกันอย่ะจื้อสุดหลักเยหลัเ มันเป็นพูดตัวเป็นยานใม่เป็นยานนางรัดใช่ไหมานเพิ่มมันย่คนล้เียแบอ่นหมู่ห้องชืห้องเพียงเนาะ้ตัวทืกออดเนาะบอดญานแม่ในขูบอกอะในขู่บอกอีนั่นอุกาห้องรือว่าก็ห้องเปิดไปตังานนี่อหนกก็กอนห้องเปิดนึงไหมนะห้องเปิด้วยนึ่งเราทางตีทางตีเว่าห้องแรกห้องแม่คือห้อับอ แล้วเอาลูกสาวไปเอ,อเอาไนะม้อันด้นห้องมันจะยืนอยู่เออเราค้างเราค้างสันเยอเราเรายืนอยู่เราในครูี้ให้กันลูกสาวอันั้นอลนุบานออเราุตอนแมาลงมัก็ตนนันก็เป็นงานกันเนาะเางานอืมงานมันจะระปีบุคลนยอืม

มากินเส้นกินนั้นหรือว่ากันสักคัวเนาะคัวกับพ่อเจ้าอือประเภทเอาอันแกงเนาะมันเลวกันแล้วตะกี้ยังน้อยนะแม่น่ะพ่อแม่กินยังกินนําได้หมดแกงผักแกงมีแกงนอแกงนงกินได้หมดเฮาเนี่ยกินได้มเตัวบ่กินมีอ่ะก็คือกิน เรากินแต่เรากินอาหารอาหารแตกินก๋วเนาะก็กินได้เนาะพักกินมีเลน้อยอันนี้ดี่ำเนาะตัวใช่จำใหม่เดี๋ยวนี้ระอว่าเขาดูยงกินเหมือกาไปอาหารอันมีไว้ยังมีประเภทมีนี่ก็ะของย้อนทิศทัวรลูกเลยไข่มีเนาะมันบอลเท่าไรว้ดองไว้เด้อของใยทันใจครับแม่บายแม่ จำไม่ได้ไม่ัเ๋ยลยมามำเลมาสุดเลยหาขันอยู่หกยูแหลม่้ทงไปครับจำยันน่ะเนาะสออกปะทีนลินนี่ยฮูนี่เนาะไอลินไหม Cái mà họ đi là nó đi hù này, nói, hù nọ Nó dìa mừng coi, dìa mừng tìm thâu Nó nhìm Nó không bóc, nó không hết Nè nọ, không nhắc hết, nè, không nhắc hết Nó <laughs> không nhìn rõ ràng Nó không nhìn rõ ràng Nó không nhìn rõ ràng Nó không hiểu. <laughs>

คุณมาเจ้าเงียบบุญบริการดีขนาดพอตัวเรามาค่าให้เราห้เราซ่องซ้ำเลยเราไปเราไปจีให้นน่จีเรามาให้ไปค่าค่าประจำลดบ้าง Nó buồn anh Ừ mừng mình mừng sao mà mừng mừng bấm mình mừng นี่อันนี้โบแบงไปพุ่นแดดหน่อยชขาก็มักอ่ะกินนิดเนี่นี่เอาตัวอันซินซ้ำชันี่อือเฮยพวกินแลสิเจียบเจีย พอจะไปนั้นรู้ำเมืองพอจะเป็น้ำเมืองโัวห้าเหล่าไม่เจออะไรเทามา Các bạn hãy đăng kí áo dài